คนที่เกิดวันเสาร์นะครับเป็นคนที่มีดวงชะตาแข็ง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับชอบยืนหยัดต่อสู้สู้จนถึงที่สุด นะครับและก็สู้ไปจนสุดท้ายท่านก็ชนะ นะครับมีความลักษณะเป็นผู้นำหนักแน่นรักเกียรติยศรักศักดิ์ศรีรักศักดิ์ศรีของตนมากนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเอาเปรียบใครเป็นคนตรงไปตรงมามีความขยันอดทนทำงานเก่งเป็นคนที่เสียสละจิตใจเด็ดเดี่ยว ยากในการแปรปรวนโกรธยากนะครับ แต่ถ้าได้โกรธใครแล้วคนวันเสาร์นี่จะโกรธนานมากนะ ข้อเสียของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับข้อเสียของท่านคือท่านเป็นคนพูดตรงไปตรงมานะพอพูดเสร็จแล้วท่านจะมาคิดลับหลังว่าเออ นะท่านพูดผิดหรือท่านพูดไม่ดีท่านก็จะมาเสียใจที่หลังนะครับเพราะฉะนั้นให้คิดก่อนพูดดีๆทุกครั้งนะครับ